สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ฮัสกี้พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะมาขมวดกระแสข่าวกีฬาโดยเฉพาะวงการฟุตบอลนะครับ ข่าวแรกของวันนี้นะครับ จะเป็นข่าวของใครเป็นไม่ได้เลย นอกจากข่าวของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ โดยพลพรรค Red Machine นะฮะ ได้ยกพลไปตบหงแดงสาขา สอง อย่างทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันได้อย่างสวยสดงดงามนะครับ ซึ่งเกมนี้เยอร์เกนคล็อปได้ทำการ rotation นักเตะในทีมถึง เก้า ตำแหน่งด้วยกัน โดยได้ห้อยตัวจริงไว้เพียง สอง คนเท่านั้นนะครับ อย่างอลิสันเบเกอร์และอิบราฮิมโกนาเต้นะครับ เรียกได้ว่ายกเครื่องเลยทีเดียว ไล่มาตั้งแต่คู่ฟูลแบ็กเป็นโจโกเมสและคอสตาซิมิกาสนะครับ แดนกลางเป็นฮาวิเอเลียต เจมิเนอร์ และเคอร์ติสโจน ในขณะที่สามประสานในแดนหน้านะครับ เป็นโรเบโตฟิมิโน ทาคุมิ มินามิโนะ และเดียโกโชตานะครับ และก็เป็นไปตามคาดนะครับ เจ้าบ้านเซอร์ไพรส์เขาให้ โดยเป็นการโซโล่เดี่ยวนะครับของเลดมอนที่วันนี้เนี่ยบังเอิญไปอัญเชิญเมสซี่มาลงนะฮะ โดยได้กระชากขึ้นมาทางกาบซ้ายก่อนล่างตัดเข้ากลางหนีโกเมสนะครับ แล้วปั่นด้วยขวาบอลพุ่งหนีมืออลิซอนเข้าทางเสาไกลนะครับ เรียบฮะเจ้าบ้านขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ แต่ก็เหมือนไปกระตุกหนวดเสือเข้าให้นะครับ ทีนี้หงแดงบุกกระหน่ำเลยฮะ หวังเอาประตูคืน แล้วก็เป็นไปตามคาดอีกนะครับ เมื่อทาคุมิมินามิโนะคุงเนี่ยโชว์บ้าง โดยได้กระชากหนีแจ็คสตีเฟนนะครับ ก่อนซัดเต็มข้อยัดเข้าเสาแรกตะข่ายแทบขาดตีเสมอมาเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ และเริ่มมาครึ่งหลังนะครับ ก็เป็นหงแดงที่ยังคึกไม่เลิกนะครับ บุกแหลกเพื่อหวังเก็บชัยชนะให้ได้นะครับ และความพยายามก็มาได้ผลนะครับ เมื่อคอตตาซิมิการ์ดเปิดเตะมุมทางซ้ายนะครับ เข้ามาทางเสาแรกและเป็นเอยูนุซี่นะครับที่มงเคลียร์ไม่ขาด ดันไม่เข้าหัวของมาติปที่ก้มลงมามงอารมณ์ว่าแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำนะครับ แต่บอลดันพุ่งสวยแหวกอากาศผ่านมือแมคแคที่เข้าประตูเฉยฮะลิเวอร์พูลออกนำเป็น สอง ประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับที่นวดอยู่ฝ่ายเดียวจนหมดเวลา แต่ก็บวกสกอร์เพิ่มไม่ได้นะครับ จบเกม หงแดงเก็บแต้มสำคัญได้นะครับ แต่ก็ยังต้องลุ้นต่อไปจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลว่าใครกันแน่ที่ได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ในฤดูกาลนี้ครับ โดยหลังเกมนะครับ ราฟ ฮาเซนฮุสเทนนะครับกุนซือของเซาท์แฮมป์ตันได้มองว่าลูกทีมของเขาเนี่ยทำเต็มที่แล้วนะครับในเกมกับลิเวอร์พูลโดยเขาได้บอกนะครับว่าพวกเราเนี่ยสู้ได้อย่างสูสีมาตลอดทั้งเกมเลย จนมาเจอลูกผีจับยัดนะครับของมาติปตอนลูกที่สอง โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยหงุดหงิดจริงๆเลย พวกเราเนี่ยพยายามเต็มที่แล้วนะฮะเราทำให้มันยากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วครับสำหรับพวกเขา แต่เราก็ต้องยอมรับผลของมันอยู่ดีนะครับนี่สิครับผู้แพ้ที่ดี และทางฝั่งเยอร์เกนคล็อปนะครับก็ไม่รอช้า โดยได้ออกมาอวยลูกทีมชุดใหญ่กันเลยทีเดียว กุนซือเฮฟวี่เมทัลกับหงแดงนะครับที่เกมนี้ปรับตำแหน่งอย่างโหดเลย เรียกได้ว่าใจโคตรได้นะครับพูดตรงๆเลยคือส่งตัวสำรองลงถึง เก้า คนคล็อปได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าผมมีความสุขมากๆเลย มันตื้นตันจริงๆนะครับมันแบบว้าวเลยที่หนุ่มๆพวกนี้เนี่ยสุดยอดมากๆ มันเหมือนกับว่าผมเนี่ยมีเฟอร์รารี่เก็บไว้ในโรงจอดรถเลยทีเดียวนะฮะมันเป็นผลงานที่สุดยอดมากๆกับการเปลี่ยนเก้าตำแหน่ง ถ้ามันไม่ work เนี่ยผมจะรับผิดชอบทุกการตัดสินใจของผมเอง แต่ตอนนี้มัน work มันเลยเป็นความดีความชอบของนักเตะ พันเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มาถึงข่าวแดงเดือดนอกสนามกันบ้างนะครับ เมื่อมีรายงานว่า Liverpool และ ManchesterUnited เนี่ยต่างกำลังให้ความสนใจคว้าตัวแอนโทนีปีกค่าพลังเทพของอาแจ็กซ์มาร่วมทีมนะครับ โดยพ่อหนุ่มเลือดแซมบ้ารายนี้เนี่ยจัดว่าเป็นผู้เล่นฟอร์มดีคนหนึ่งของลีกเลยทีเดียว หลังเจ้าตัวยิงไปถึง สิบสอง ประตู สิบ แอสซิสต์นะครับจาก สามสิบสาม นัด ทางแมนยูเนี่ยต้องการเสริมผู้เล่นแนวรุกอยู่แล้วนะครับ และสื่อต่างๆก็ประโคมกันเลยว่ามีแววเสร็จแมนยูนะฮะ เพราะเทนฮากเนี่ยเป็นนายเก่าของเจ้าตัวนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สื่อบราซิลก็รายงานว่า Liverpool ก็ให้ความสนใจแข้งจอมลีลาผู้นี้เช่นเดียวกัน จุดนี้ต้องมองยาวๆนะครับ เพราะสไตล์ของแอนโทนีเนี่ยออกแนวเน้นโชว์ skill คล้ายกับเนย์ม่าร์นะฮะ ซึ่งอาจจะไม่เข้ากับสไตล์พุ่งกระแทกฉีกทึ้งประหยัดเวลาแบบหงแดง Liverpool สักเท่าไหร่ ซึ่งหากเจ้าตัวมาหงจริงเนี่ยคงต้องปรับสไตล์การเล่น นั่นคงไม่เป็นผลดีกับเจ้าตัวแน่นอนนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทนฮากแล้วล่ะฮะว่าจะโน้มน้าวลูกทีมเก่าเนี่ยที่ปลุกปั้นมากับมือให้ย้ายตามมาได้หรือไม่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับข่าวที่ฮัสกี้เอามานำเสนอ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามในทุกๆช่องทางของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไอ จี Instagram นะครับ เรามีทุกช่องทางให้เพื่อนๆเลือกติดตามได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ